พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่โดยมอบให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในอำเภอทั้ง สิบแปด อำเภอค่ะซึ่งเป็นตัวแทนของราษฎรเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่และมอบแก่ราษฎรในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จำนวน สองร้อย ชุดโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรได้ทราบด้วยค่ะ
ด้านนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า จากความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้มีประชาชนนะครับได้รับความเดือดร้อนจากสภาวะอากาศหนาวเป็นจำนวนมากมีความต้องการเครื่องกันหนาว สองแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบแปด ชิ้น ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้รับสิ่งของพระราชทานในวันนี้จำนวน สองพันห้าร้อย ชุดจังหวัดได้จัดสรรให้อำเภอเพื่อนำไปมอบให้ประชาชนในพื้นที่จำนวน สิบแปด อำเภอรวม สองพันสามร้อย ชุดทั้งนี้นะครับประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงห่วงใยพสกนิกรอย่างหาที่สุดมิได้ครับ